คาถาเรียกเงิน หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เจริญในโชคลาภ รับทรัพย์ทุกวัน โภคทรัพย์เพิ่มพูน สวดตามหรือฟังทุกวัน ดีทุกวัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ